วันนี้เราจะมาคุยกับคุณแม่ญี่ปุ่นนะครับ เกี่ยวกับวิธีการจีบสาวญี่ปุ่น ในกรณีที่เป็นคุณแม่นะในความคิดของคุณแม่นะว่าทำจะจีบด้วยวิธีไหนนะครับ
タイ人の男の人
そうそうそう
が日本人の女の子をナンパするときってこと？
そうそうต้องใช้วิธีไหน
うん。どんな風にするのって。
そうそうในความคิดของคุณแม่นะ
そうそう、私の考えだったらっていうお話です。
เออในอืม ねครับผม ก็เบื้องต้น ในการจีบเนี่ยคุณจะทำยังไงดีครับคุณแม่ขอไลน์ขอเบอร์ขอเบอร์โทรศัพท์ใช่ไหม
うんうん。そうね。最初はまず
อืม
連絡先交換でしょ。
そうだねอืม
でもそこでもし <laughs> ダメだったらごめんなさいって感じの
<laughs>
LINE 交換して。
อาจจะ ขอเบอร์ขอไลน์ กันนี้แต่ว่าในกรณีของคุณแม่ถ้าไม่ได้ก็ปฏิเสธเลยไม่ได้ไม่ให้นะครับ
<laughs>
จะ แล้วถ้าอย่างนี้เราเดินไปตามถนนคุณมิเจียลุยที่
ああ、それは、
ちょっと怖いね
そんな簡単には教えないよ。もちろんもちろん。
เออ ถ้าเอออยู่แม่ก็บอกสมมุติว่าถ้าเราเดินไปตามถนนแล้วไปเจอสาวถูกใจเนี่ยเราเดินขอเบอร์ขอไลน์นี่ก็คงไม่ได้ง่ายๆนะเพราะว่าก็ดูออกเป็นแนวก็อันตรายอยู่เนาะ
うん。うん。うん。
ครับแล้วก
でもすごいタイプの人だったらわかんない。
็ <laughs> กลับกันที่ว่าคุณแม่บอกว่าถ้าสมมุติว่าคนผู้ชายที่มาขอเบอร์เนี่ยถูกใจเป็นสเปคของเขาเองอย่างเงี้ยเขาจะให้ก็ได้เนาะสาวญี่ปุ่นเนาะ ก็มันก็เหมือนคล้ายๆกันนะครับอย่างเป็นผมงี้
一緒でしょ。
สมมติว่าผมเป็นผู้หญิง แล้วมีคนมาขอเบอร์แล้วถูกใจผมก็ให้เหมือนกันเนาะ
男の人あげちゃうんじゃな
<laughs> เออถ้าเป็นผู้ชายจะให้เลยก็ได้ครับถ้าเจอสาวที่ถูกใจเนาะมาขอเบอร์อะไรอย่างนี้
い？ねえ。どうでしょ
แล้วก็ ถ้าอย่างเงี้ยสมมุติว่าผมเดินไปตามถนนนี้ไม่ได้เนาะยากอยู่เนาะ
う。うんうん
ซีซัวไปขอเขาไม่ให้นะเขาเดินหนีด้วยเนาะ
うん。え、そんなのする人いる？いないんじゃない？
อีรุนจะไหนอืมคุณแม่ถามว่ามีจริงเหรอเดินตามถนนไปขอเบอร์อย่างนี้
いるか。うん。そうだね。急にその人から来るより、
อืมอืม
間にね、友達入った方が。
อืมถ้าจริงๆก็เหมือนกันแหละนะครับก็เหมือนกับว่าถ้ามีเพื่อนมาด้วยเราก็อาจจะจีบผ่านเพื่อนก็ได้อย่างเงี้ยขอเบอร์ผ่านเพื่อนน่าจะดีกว่าเนาะ
うん。うんうん。
แต่ว่าถ้าอยู่ดีๆเดินไปขอเบอร์เลยก็จะดูแปลกๆเนาะอาจดูน่ากลัว
<laughs>
แต่ก็ไม่แน่ครับอย่างที่คุณแม่บอกถ้าถูกใจจะให้เลยก็ได้ <laughs> แล้วก็ครั้งแรก สมมุติว่าช่วงกันจีบกันอยู่เนี่ยแล้วโทรไปหาบ่อยๆได้ไหมหรือว่าส่งไลน์ไปหาส่ง message ไปหาบ่อยๆดีไหม
うーん、あんまり、
กำลังจีบกันอยู่เนี่ย
しつこいはダメだよね。
อืมห้ามตื้อมากนะครับอย่าส่งเยอะมันดูน่ากลัวเนอะ
うん。
กลายเป็นว่าน่ากลัวเกินไปวันละครั้งสองครั้งสามครั้งกำลังดีเนาะทำอะไรอยู่กินข้าวหรือยังเนาะแต่ว่าถ้าส่งเป็นร้อยๆเป็นพันๆนี้ก็เกินไปนะ
しつこいは嫌。うん。うん。うんうんうん。
ใช่ไหม แล้วก็ อย่างนี้โทร ส่งไลน์ไปหาบ่อยๆ
うん。
เราจะรู้ได้ไงว่ามีใจไม่มีใจอย่างนี้ถามก่อนดีกว่าเนาะ
うん。うん。
ชอบไม่ชอบถามดีกว่าไหม
聞いちゃうの？
聞く言わない聞かない方がいいの
どう
日本人のは
どうだろう、そんな聞かないんじゃない？え、それは何、僕のこと好きですか嫌いですかってすぐ聞いちゃうってこと？
うーんそうそううん
それは聞かない方がいいよ。だって、
<laughs>
嫌ですって言われたらどうするの？
เพิ่งจีบกันใหม่ๆอย่าเพิ่งถามตรงๆมากเกินไปก็ดีนะครับก็อาจจะถามอาจจะค่อยๆดูกันไปก่อนคุยกันไปก่อนนะครับไม่ใช่อยู่ดีถามชอบคุยกัน2
うん。
วันถามชอบผมไหม เป็นแฟนกันได้ไหมอย่างนี้มันอาจจะเร็วไปนิดนึงเนาะ
そうそう。焦らず焦らず。
อืม ใช่ก็ใจเย็นๆหน่อยนะครับ <laughs> แล้วอย่างนี้ จะชวนไปเดทไปที่ไหนกันดี
そう。
อืมไป
ご飯食べ行くとかいいじゃない？
เซอร์โซไปกินข้าวมื้อแรกจะไปกินอะไรดี
うん、いきなりなんか静かなお店は嫌だよね。
อื
なんかシーンってしてたらこう緊張するじゃない、お互い。
ม そうだねใช่ใช่
うん、だからちょっと賑やかなお店とか
อืมเหมือนคุณแม่บอกว่ามื้อแรกสมมุติว่าในกรณีของเขาที่มีหนุ่มมาจีบเงี้ยเป็นร้านอิซากายะอย่างนี้ได้ไหมเออร้านที่ว่าค่อยมีคนหน่อยอะไรเงี้ยไม่ใช่ว่าเงียบสนิทเลยไม่รู้จะคุยอะไรเหมือนกันแรกๆอาจจะเขินทั้งคู่อะไรเงี้ยกลายเป็นว่า
がいいんじゃない？うん、いいんじゃない、居酒屋。うん。
รู้สึกไม่ดีต่อกันเนาะไป
あとなんかあれ、食べ物難しいのも嫌かも。
<laughs> แล้วก็เรื่องของอาหารนะครับอย่าไปร้านที่ทานยังกินยากๆเนาะอย่างเช่นอะไรอ่า
そうそう、ラーメンとか、スパゲッティとか、なんかこう、緊張するじゃん。
เออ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 
なんかこう、うまくつかめないとか。
ก็คล้ายๆคนไทยครับอย่าชวนไปร้านราเมนร้านสปาเกตตี้อะไรที่กินเป็นเส้นๆเนาะเหมือน
うんうん。
เราก็ชวน เรา
緊張する。
เราชวนไปเนี่ยทำให้ต่างคนต่างกังวลหรือว่าไง
うん。
ตื่นเต้นอีกกินยากอีกคราวนี้กลายเป็นว่ารู้สึกไม่ดีต่อกันอีกโอ้นี่กินไม่ไหวเลยซูดเสียงดัง
そうそうそう。そう。
แต่ว่าคนไทยก็ไม่ค่อยดังนะครับแต่ว่าผมก็เฉยๆนะ
そうだよね。そうそう。ラーメン食べるとき、タイは、こうやって、って吸う音はちょっと行儀が悪いよね。
อืมอืมถ้าคนไทยก็คือเวลาเรากินก๋วยเตี๋ยวกินราเมงเนี่ยต้อง
みんな静かに。うん。
ห้ามซูดเสียงดังใช่ไหมครับอย่างคนญี่ปุ่นเขาก็เป็นปกติอะเนาะ
うん。
อย่างบ้านเรากินกันเงียบๆเนาะ
父さんは上手だよね。って。
<laughs> ผมก็อยู่ญี่ปุ่นมาผมก็ซูดเต็มที่ครับพอมันเมืองอยู่เมืองไทยปุ๊บก็กินเบาๆเหมือนเดิม <laughs> ค่อยๆแอบซูด
เก่งมาก
ครับ เพราะว่าอาจจะดูไม่ดีเนาะมื้อแรกเนี่ยค่อยๆอยู่กันไปแล้วเดี๋ยวแต่ว่าใครไม่ค่อยสนใจไม่ค่อยถือสาอะไรก็ไปเลยครับลุยเต็มที่ครับไม่ได้ห้ามอยู่แล้วแต่ว่าเป็นมื้อแรกที่อาจจะต้องกังวลนิดนึง
うん。
ครับผม
あとあれあれ、レストランとか、食べ行った時によく見るタイの光景で、
อ่าอ่าอ่า
なんかほら、恋人同士かお友達かわかんないけど、二人で来てても、お互いなんかこう携帯してるじゃない。
อืม อืมอืมอืม
で、なんかあれはすごい私から見たら、え、なんか会話しようよとか、一緒になんか喋ろうよっていう思う。
<laughs> อืม
あれはタイスタイルなの？
ไม่ใช่แล้วนะ
でもよく見るよね。多いでしょ、タイの人は。
คุณแม่บอกว่าเนี่ยส่วนมากที่แกไปเห็นเวลา
うん。
อาจจะเป็นแฟนกันหรือจีบกันแล้วหรือจีบติดแล้วอะไรเงี้ย เวลาไปถึงร้านอาหารชอบเล่นโทรศัพท์ไม่คุยกันเนาะอย่างผมก็เป็นนะ
うん。そう、寂しいんだよ。
อย่างผมก็เป็นไปถึงกิน ไปถึงร้านอาหารแทนที่จะคุยกันนะ เล่นโทรศัพท์เนาะ
うん。
เขาก็คุณแม่ก็จะโกรธหน่อยแต่ว่าส่วนมาก
そうそう。
ที่เขาเห็นนะเนาะว่า ส่วนมากไหนๆก็ไปกินข้าวด้วยกันแล้วน่าจะคุยกันมากกว่ามานั่งเล่นโทรศัพท์ทั้งคู่อะเนาะ
うん。
ครับผม
美味しいねとか、
น่าจะคุยกันสารทุกข์สุขดิบมากกว่า
ね、喋りましょう。
ดีกว่าเออมาคุยกันดีกว่าครับอย่ามาเล่นโทรศัพท์ด้วยกันเลยดูแล้วไม่ค่อยโอเคเนาะครับผม
<laughs> うん。
ส่วนหนึ่งที่ อาจจะแก้เขินก็ได้มั้งใช่ไหมอาจจะเขินเดเล่นโทรศัพท์ดีกว่าอะไรแต่ว่าดูไม่ดีครับผม
うん。
คุยกันดีครับไหนๆก็ไปด้วยไปเดทด้วยกันแล้ว
あれはね、多分日本人の人見たら嫌だと思う。
อืมแต่ถ้าเป็นกรณีของคนญี่ปุ่นนะถ้าไป
女の子ね。
สาวญี่ปุ่นเงี้ยไปด้วยอาจจะรู้สึกไม่ดีก็ได้ครับว่าเออทำไม
それは、そうそう、つまんないのかなと思う。一緒にいてつまんないのかなとか、
อืม อ๋อ กลายเป็นว่าเขาจะคิดว่าตัวเขาน่าเบื่อหรือเปล่าคุณถึงต้องเล่นโทรศัพท์อย่างนี้
そう、そうそう、うん。それは思う。
ครับผมเป็นอย่างนั้นไปเนาะอืมถ้าต่างคนต่างเล่นก็ว่าไปอย่างเนาะแต่ก็ดูไม่ดีครับ
うんうん
อย่าเล่นดีกว่าครับไปกินข้าวไปกินข้าวด้วยกันจีบกันดีกว่าครับ
うん。うん。
ครับ แล้วก็ แล้วเงี้ยชวนแล้วเมื่อไหร่ถึงจะชวนไปทะเลได้ครับอืมถ้าชวนไปทะเลเนี่ยน่าสงสารนะครับเอ้ยน่าสงสัยนะครับไม่ใช่น่า ถ้าชวนไปทะเลปุ๊บนี่น่าสงสัยทันทีแต่ว่าก็อยากไปเนาะอยากไปไหม
海にデートに誘う。
อืม
なんかほら、まだそんなに会ってないわ。
อืมอืมอย่าพึ่งเนาะ
嫌かも。だって、水着着なきゃいけないでしょ。
<laughs>
水着着て海はちょっと恥ずかしいよね。
อืมถ้าช่วงแรกก็ใช้เวลาสักหน่อยเนาะจีบไปกันสักพักนึงค่อยชวนไปทะเลนะครับคุณแม่ก็บอกว่าอาจจะเขินเรื่องชุดว่ายน้ำก็ได้อาจจะหุ่นไม่ดีอะไรอย่างนี้
でも海は好きだよ、みんな。
<laughs> แต่ทุกคนก็ชอบอ่ะนะสาวๆก็ชอบทะเลอยู่แล้วล่ะครับแต่ว่าชวนไปก็อาจจะเขินๆหน่อยอ่าน่าสงสัยด้วย
ね。日本人。うん。うん。別に泳がなくてもいいのか。
<laughs> อืมก็ไม่ต้องไหว้ก็ได้เนาะไม่เอาบรรยากาศถ้าอยากไปก็ไปเถอะครับแต่ว่าอาจจะ
そうだよね。うんうん。
สักพักหนึ่งเนาะจีบกันไปสักพักหนึ่งก่อนแล้วกันเนาะครับ แล้วอย่างเงี้ยเราอยากจะรู้ความในใจของสาวญี่ปุ่นเงี้ยสมมุติผมจีบไปสักพักหนึ่ง อย่างนี้แล้วผมจะถามเลยดีไหม หรือว่ารอก่อนหรือว่าไม่ถามเลยดีกว่าหรือเงียบๆดีกว่า
ね。
聞いた方がいい好き
なんて。ああ、自分のこと好きですかみたいな。
うんほうんうんそうそう聞いた方がいい
うーん、でもあんまり聞かないんじゃない？どうなの？
いいわうんでも
なんかわかるじゃん。なんかもう、あ、多分好きかなって思ったら聞いたらいいじゃない？
อืมคุณแม่บอกว่า ถาม ถามตรงๆไม่ชอบใช่ไหม ให้คบกันไปแล้วดูกันไปเองดีกว่าใช่ไหม
うん
แต่ว่าต้องผมต้องการความมั่นใจอย่างนี้ผมก็จะถามเนาะ
うんうん。
แล้วแต่คนแหละครับถามไปเถอะครับจะได้ชัวร์ดีกว่าเนาะ
<laughs> そうだね。
付き合ってますかって
うんうんうん。
ถามไปดีกว่าครับว่าเอ้ยตอนนี้เราเป็นแฟนกันไหมครับแต่ว่า คอยดูจังหวะด้วยนะครับไม่ใช่อารมณ์เสียอยู่แล้วไปถามอาจจะอกหักก็ได้นะครับ
うん、でも気持ち伝えるのはいいかもね。
อืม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 
好きなね、は大事かも。
อืมก็อาจจะใช้ นะหัวใจคุยกันเนาะ
うん。
ใช้ความรู้สึกดีกว่า
うんうん。
อาจจะไปบอกขอเป็นแฟนเลยอาจจะต้องดูจังหวะด้วยเนาะ
うんうん。
ว่าจังหวะไหนควรจะพูดคนไหนควรจะถามนะครับ แล้วก็เพื่อความชัวร์เนาะ แต่ว่าอาจจะโดนปฏิเสธก็ได้เนาะ
うん。
ถามไปดีกว่าครับ
うん。
<laughs> อ่าแล้วแล้วเราจะต้องซื้อของให้คุณแม่ให้สาวญี่ปุ่นบ่อยๆไหม
うん。プレゼント
อืม プレゼントね
プレゼントは嬉しいけど、
うんバレンタインとかでしょ
あ、そう、そういう行事の時はいいんじゃない？イベントの時は。
อืมอืมก็ช่วงเทศกาลอะไรก็ได้ครับวาเลนไทน์
うん。
วาเลนไทน์ถ้าเป็นสาวญี่ปุ่นก็จะซื้อช็อกโกแลตให้ผู้ชายใช่ไหมถ้าเขาชอบเราก็จะซื้อให้แหละครับแต่เขาไม่ซื้อให้ก็เตรียมอกหักได้เลย
うん。うん。うん。
<laughs> หรือไม่ก็ลองทวงถามจากเขาดูนะครับจากสาวญี่ปุ่นดูแต่ว่าอย่างญี่ปุ่นเขาจะมี
<laughs> うん。
White Day นะครับก็คือวันที่
14。
เขาก็จะมี White Day นะครับวันที่14เดือน3 14 มีนาเนี่ยก็จะซื้อขนมไปคืนผู้หญิงนะครับอันนี้ก็คือเหมือนคนชอบพอกันนะครับอาจจะตอบแทนที่เธอซื้อมาให้ฉันในวันวาเลนไทน์แล้วก็ได้ครับผมแต่ก็อย่าลืม
うん。
แต่สาวญี่ปุ่นวาเลนไทน์ไม่ให้ดอกไม้เนาะ
うん。
ไม่ให้ไม่ต้องให้ดอกไม้ก็ได้ครับหรือว่าจะอยากให้ก็ได้ครับตามสไตล์ไทย
うん。
ครับผม แล้วก็วันปีใหม่อะไรนี้ต้องซื้อของให้ไหม ปีใหม่โอโชกัสคริสต์มาสね
今はないな。日本は、そうそう、クリスマスプレゼントはあげるかもね。
プレゼントだねของปีใหม่ไม่ต้องให้ครับให้เป็นของขวัญวันคริสต์มาสดีกว่าเพราะว่า
うん。うんうん。
คนญี่ปุ่นชอบวันคริสชอบ
そうだね。
เหมือนกับว่าคนญี่ปุ่นเขา ค่อนข้างจะ ได้รับของในวันคริสต์มาสกันอยู่นะครับและเป็นของขวัญจากพ่อแม่เขาด้วยเนาะ
うんうんうん
เขาให้ความสำคัญวันคริสต์มาสมากกว่านะครับ
うんうん
ซื้อเป็นของเล่นซื้อเป็น <laughs> ขนมซื้อเป็นตุ๊กตาอะไรก็ให้ได้เนาะ
うん。
ให้เป็นเงินได้ไหมโอคาเน่วะได้
ได้ค่ะได้ค่ะ
<laughs> เงินก็ได้ครับ
でもあんまりないけどね。
เออไม่ค่อยให้เงินกันเนาะ
喜ぶんじゃない？
แต่คุณแม่บอกว่าของคุณแม่ยังได้อยู่ครับ ครับผม ก็วันนี้เราคุยกันจีบสาวญี่ปุ่นกันหอมปากหอมคอกันก่อนครับแล้วเดี๋ยวใครมีข้อสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ไว้นะครับแล้วเดี๋ยวให้คุณแม่มาตอบครับเดี๋ยวเราจะตั้งหัวข้อขึ้นมาคุยกันใหม่อีกแล้วก็ ไว้คราวหน้าเดี๋ยวเรามาคุยกันใหม่นะครับยังอย่าลืมกดถูกใจกดติดตามกันด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
บ๊ายบา
บ๊ายบายสวัสดีครับ
ยสวัสดีค่ะ
ส้มตำชาบูโชยุ กดถูกใจและกดติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบาย いいねしてね、登録してね、またね。